ข้าวปุ้นซาว อาหาร ขึ้นชื่อของนครพนมข้าวปุ้นซาวโอ้นี่ไม่ใช่ไอ้ถุงๆนี่ไม่ใช่เก็บก่อน เก็บนะเก็บนะ เก็บไปทางใด
โปรดการเก็บเราฟัง
ต้องล้างข้าวปุ้นปะ อ๋ออันนี้คือต้องล้างก่อน นี่คือต้องล้างก่อนนะคะ ขนมจีน โกขนมจีนนี่ อยู่ศรีสงครามแม่นบอ นี่อันนี้ค่ะเนาะพ่อค้าคนกลางจะได้เยอะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูวิธีการทำข้าวปุ้นซาวกันนะคะ
แน่เห็นบ่
ข้าวปุ้นซาวบอกเลยไม่ใช่ข้าวปุ้น
แค่นี้ก็เพิ่ม
แต่
20 ค่ะ
รู้สึกว่ามันจะ
เป็นข้าวปุ้นซาวซาว เฮ้ยไม่ใช่สิ20 20ไม่ใช่อีก เป็นเหมือนลักษณะว่ายำข้าวปุ้นค่ะ ยำขนมจีนนั่นเองนะคะ ยำแบบอีสานนครพนมค่ะ
ปากกะลาชี
แม่ครัวประจำสำนักงาน
ยังไม่รู้เลย
บันเนียนขอบคุณโคตรแบบว่า ก็พิมพ์ก็เอสเยอะอยู่นะ เป็นเท่าใดหมื่นแต่ว่า ใครมาก็ช่างเราให้เพราะมีของอยู่เหือนเฮานะใครอยากได้น้ำก็มัดน้ำได้น้องไอเตยไอเตยของป้าได้นี่ของป้าได้มันเอาไปซื้อไว้ใครที่ไปเอาของป้าได้เลยก็เลยบอกว่าพอเป็นย่าง ได้เหลือสำเร็จก็เอาไปให้กันแต่ว่าเฮาก็ไม่ได้กินอยู่แล้วนะเฮามาก็ไม่ได้กิน การตามไม่กินเป็นตาแซ่บ
จะให้ทำคลิปแล้วนี่
แล้วก็น้ำตาลแค่นั้น
เออจังอันใส่นะ
ในฮันน่ะจะไม่มีปลาร้าเลย
เออใส่พริก
มีกะปิ
อืม
เดี๋ยว
บอก
มีกะปิ
ข้าวก่อนเดี๋ยวแบ่งให้
อันส่วนผสมของมันน่ะ เอาไปลองไปเอสเบิ่งก็ได้บอกว่ามีแค่นี้ส่วนผสมมันมีน้ำกระเทียมดอง มีน้ำตาลทราย มีผงชูรสแล้วก็กะปิ
อ๋อเหรอไม่มีปลาร้า
เท่านั้นไม่ได้มีไดน้ำน่ะไม่ได้มีปลาร้าเลยได
พ่อพนิชคะขอสัมปทาน
อืม
คือน้ำปลาร้าก็คือน้ำปลาร้าของหม้อเขาเนี่ย
ผงชูรสหน่อย
เวลาน้ำกะปิที่ผสมปลาร้าเขาก็มีขายลูกค้าต้องการเขาก็เอาแต่ว่า
แกะให้นะ
ถ้าบอกว่ากะปิปุ๊บ
อืม
แต่ว่ายังบ่ได้ใส่นะแกะไว้
มันก็คือกะปิ ของร้านคุณเรือนเนี่ยคือไม่ได้มีผสมนั่นเลย
อืมอืมอืม
คือคนที่ไม่กินปลาร้าก็กินได้คือไม่มี ได้แต่คือน้ำในร้านเขาแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีสามน้ำน้ำกะทิป๋า
อืม อืม
แล้วก็น้ำกะปิแล้วก็น้ำปลาร้าซึ่งน้ำปลาร้านี่เขาจะมีการ
โอ้
อย่าฟ้าวหญิงฟ้าวซิมก่อน
ผส มกะปิ อยู่แล้วแบบที่
ค่ะ
ใส่ยัง
เขาขายทั่วไป แล้วแต่ใครเลือกลูกค้า
แต่น้ำกะปินี่ไม่ได้ผสมปลาร้า
ไม่มีสี่โต๊ะไปลองไปเอสเอง <laughs>
อืม เอ็ดไม่เป็นแล้ว
บอกไปแล้วนี่บอกไปแล้วมีกะปิมี
อือฮะ
กระน้ำกระเทียมดองน้ำกระเทียมดองกับเอ้ยใส่แบบถุงมันไม่ได้ให้ใส่แบบขวดเพราะแบบขวดน่ะน้ำมันเยอะมันไม่ได้มีตัวกระเทียมดองความเข้มข้นต่างกันคือเลือกแม้กระทั่งคุณเนาะ
อือฮะ อืม
เกิดมันไหล
กับโบติว่าเขาเลือกก็คือต้องใช้แบบถุง
อืม
ที่เขาขายเป็นถุงเป็นถุงอ่ะมันจะมี
ค่ะ
มันจะมีหัวอยู่สองอันใช้แบบนั้นอยู่น้ำ
หมายตัวที่แต่งนะ
อืม
เหือนพี่กำซื้อเทื่อละหลัง
นั่นแหละจำเลยนะมัมมอรี่เอาไปค่ะ
เมื่อนี้แม่ตักให้อันเดียว
ไม่ ไม่บอกได้ไม่ลองทำแต่ว่า
พอแล้ว
ค่ะ
ซื้อหายมันกว่าขนาดเอื้อยยังบ่เหมือนต้นตำรับเลยแต่ก็พอกินได้ก็พอได้สินะ
เออ อืม
แต่แซ่บนะแบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบนะ
เออ
ก็พอได้แต่ว่า
ไม่ใส่พริกก็แซ่บไปอีกแบบนึง
ลองไปทำก็มันมีแค่นั้น
อย่าเพิ่งใส่เนาะใส่
ส่วน
เอาพอแล้ว
ปรุงก่อนนะ
ผสมมัน
ตาคือเจ้าก็ก่อนตา
มีผงชูรสมี
เออนะ
อ่ะจาน
น้ำตาลมีน้ำกระเทียมดองก็แค่นั้น
มีเด็กอยู่สองคนนะคะ
น้องกินกับพี่อ้อนนะ
เอาเด็กอีกหนึ่งคน มาคนละจานคนละจานเอา
พอแล้วค่ะพอแล้ว พอแล้วมันเยอะไปพอแล้วค่ะโอ้โห
เขาปุ่นเขาปุ่นเลย
เอาผักให้กันตาไปเอาผักให้กันตา
เยอะไปเยอะไป
อ้าว
ด้วยกินทีนี้อ่ะ
มันบกคักเลยแล้วเราบีบ
ถึงไหม
ความรู้สึกของพี่มันสิบส่วนบ้านเก่ง
ไม่ถึง ว่าไม่ ป้าลินอยากให้น้องกินผัก เอาถั่วเนาะน้องชอบถั่ว อ่ะ
ถ้าเติมพี่ก็ต้องเติมมันนี่เลย
ให้มันข้นขึ้น
เอากิน
ชิมดูสิ แล้วก็ชิมอันนี้ก่อนนะ
เด็กสอง
เด็กสองคนมันหลายกันเลย
นี่แม่อยู่นี่แหละเอาอะไรไหม หนูกินผักของปารินเนี่ย
อื
กินให้ป้าลินหน่อย
ม
เอาเนี่ย กินนะ เอาอะไร เอาก้านมันเหรอ หรือเอาอันนี้มัน อันนี้มันไหม
อื
เอาถั่วไหมคะ
ม
เอากับพักมาไหม
เอาชักแล้วแล้วอะไรเว้ย เออพอจะสร้างแน่
เล่นแบบน้ำ
แต่ว่าผงชูรสหมดแล้วนะ
ค่อยเอามาจากงานแต่งเหมือนกัน
มันก็ใส่กระเดกคือเก่าละ ใส่ซีอิ๊วขาวหรือมักคือเก่า เอาน้อง
ซีอิ๊วขาวเลย
เอาบต้มน้ำเกลือหมดแล้วบัดนี้ เอาซิมดูนี่
ซิมเหมือนลูกคุณโย
เอาคือจางเข้มคือหิวเข้า
อื ม
คุณโยชิ
คักคักคักกันตา
อืม
เอ้ยกินแม่ก็กินอยู่
กินเลยลูก
ไม่ต้อง
นี่แม่
กินเลย
อายลูกไม่ต้องอาย
แม่กินอันเพชรแม่
ต้องแบบนี้แม่น้องกิน
อืม อืม
ทำใจบอกแล้ว
สมัครจางเลยเจ้าเดียว
อืม
จางก็เธออีกเพราะว่า
เนาะเจ้าเดียวเนาะ บนนัวเพิ่นน่ะจ่อย มดซ่าหมดแล้วผมชูรสก็ได้อย่าเว้า เผ็ดพอแล้วนะ
ใส่น้ำด้วยใช่ไหมคะเอาผักไปเลย
ใส่น้ำด้วยใช่ไหมพี่ลิน
บ่คนล้างซื่อๆ
ถ้าล้างมันเลย
ล้างให้มันเส้นมันแตกนะน้อง
เอาผักเผาไหม
เพราะว่าถ้าเขาเศร้าที่มันสิอืด
เอาผักตามด้วย
แบบ เอามาพี่แซ่บ
ไม่อย่างบันนี้เกิดมาคือกินเขาลง
เธอบอกอ
บ่เกิดมันเออนี่ลูกใส่
เห็นไหม กันตามมาโรงเรียนได้กินตั้งอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเลย
สองมื้อเลย
ยิ้มยิ้ม
กินเลยกินเลย
เอออยู่นี่แหละแมวให้
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
กินเลยค่ะลูก
เป็นอย่างเพิ่นบ่อยากมาโรงเรียนเหรอ
อันคุณครูประจำชั้นบ่อยู่
มาเลยมือนี้ก็มาเลยว่าแม่นครูประจำชั้น
ครูพนักงานนะเนาะ
แม่น
ครูประจำชั้นนั่งไปใส่
ไป
อบรม ไป ตุ๊กอ๋อ เดี๋ยวใส่พริกอีกครึ่ง
ต้องลิ้นน้ำลายไหล
เสร็จเด้อเสร็จเด้อเป็นเสร็จเด้อ เปิดเปิดใจ โหดเสียดาย เพราะถ้ามันเผ็ดมันต้องเพิ่ม เข้มข้น <coughs> น้ำปลาเขาจะไม่ขวด
ไปแล้วเหรอ ไปแล้ว
กินเลยลูกกินเลย
กินเลยลูกกินเลย
กินค่ะ
สุดยอด
อยากนำเฮ็ดอะไร
สุดยอดอีหลี
ถ้ากดอุดก็ได้คือกันแต่ว่าเขาบ่อยากกินแล้ว
มันทรมาน
ร่างกาย
อืม
อ๋อมันสุกคนเหรอ
ห้องเลย
พี่ดินค่ะ
เอาให้เหลือกินผักกินผักไป
ต้อง
พี่โทน
ไปก่อน
พี่โทน
อ๋อพี่โทนยา
เออเราทำปลาเลย
อืม
โซเลยค่ะ
กินผักให้ป้าลินหน่อยผักอันนั้นน่ะหอม
มาค่ะ ขาดกระเด็กก็ได้
เออแม่อยู่นี่แหละ
อืม
โอ้ยกระโดด โทษโทษค่ะ
แต่ตัวก็กินเป็นเนาะข้าวกับกุ้ง
ที่ไหนกัน ใส่ปลาแล้ว
อืม
เราไม่ใส่อันเผ็ดนะ
มีสองรสชาติเหรอ
เด็กกับผู้ใหญ่
อะไรเด็กครับ
นี่เด็กอยู่นี่
เอากินเด็กดีกว่าครับ
กินเด็ก เหมือนสปาเกตตี้เลยนะ เหมือนเส้นสปาเกตตี้เลย ใส่ผักจ้าใส่ผัก เพื่อสุขภาพ
ครับผม พี่ไม่กินแล้วครับ กินได้ยังกินปลาร้าได้ยัง
จมเอายัง
ยังกินปลาร้าไม่ได้
ข้าวปุ้นซาวซาวข้าวปุ้น
กินไก่แทนแล้วกันครับ
ตัวในเรือแต่กระดูกเรือไก่ตัวเนี่ยนะ ส่วนก็กินนี่มา
แม่เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ก็เลยนั่งค่อยกินหมด
ก็มันไก่ก็เป็นไก่อะไรไม่มีกระดูก
เอา
อันนี้อนุบาล
ไม่เป็นไรไม่ต้องเขินลูกไม่ต้องเขิน
นี่เด็กแม่อยู่นี่
ลูกก็เขิน
มาพี่ว่าอยากให้นำน้ำไปประกอบการกิน
ฟังคือว่าบ่เฮ็ดบ่ถือเอา
เอาเก้าอี้ลงอันนึงลูกให้แม่เอาอันนึง นี่ไงน้องโย มีซ้อนสอง
ตก ตก มันตก รองเท้าตก
อะไร
ได้กัน
ถุงละ
เขิน
เขิน เขินลุงไก่นะลูก
นั่งนั่ง
ไก่ที่ไก่นะคะ
เดี๋ยวกินมาแล้ว
อ้าวอันบ่ได้โอ้กำลังจะว่าบ่ได้ออกให้ หลานน้อยว่า อร่อยไหมกันตา
อร่อยไหมยายติ๋ม
อร่อยไหมคะ
ทำยังไงอร่อยทำยังไง
กูดไหมกูดไหม
ทำยังไงอร่อย
เขิน
กูดไหม
ทำยังไง
อันนี้ อันที่พี่มองว่าอันไอ เวลาอันนี้เนี่ยสุเจ้าขลำประเดก เอ้ยว่าอัน ยูนีเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้วคือประเดกสิ่ง
เยี่ยม
ของพี่ออด
เยี่ยมเยี่ยม
มันไปมันอยากเลย
เพิ่งตักให้แล้ว น้องเมย์ตักให้แล้วเนาะ
ในโถนมันไปใส่ อันผักกาดแก้วได้ค่ะอยู่ในตู้สีเทา
เจ้าของค่าเจ้าของเนาะ
อืม
หมูว่าได้ค่า
ก็ออน
แล้วกินข้าวเย็นอีกไหม
กินเยอะ
เอาตุ่มเพชรก่อนมาดิ ลดน้ำหนักบ่คะ
อิ่มแล้วเหรอ ไก่อิ่มแล้วเหรอ
จะต้องไหมแม่ขาเขาอ่ะ
กินข้าวเที่ยงไร
ไก่อิ่มแล้วเหรอ
ยังครับ
ข้าวเที่ยงก็ไรข้าวอิ่มอยู่ให้กินชุ่ม
พี่คิดผิดไปนะว่าไก่จะอิ่มเร็ว
เมื่อคืนนี้ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนผมไม่ได้กินอะไรเลย
เหรอ มันน้อย
ไม่รู้เหมือนไม่ได้กินก็เลยกลับไปของข้าวกินปลากระป๋องอีก
ผักด้วย จะได้แข็งแรง
กินข้าวสลัด
กินผักเก่ง
ยังว่าห่อผักสลัดนะ
อืม
มาลินน้ำลายใหญ่อ่ะ เห็นกัน
ทำยังไงนะทำแบบนี้เหรอ
รองเท้าหลุด
เดี๋ยวค่อยใส่นี่ทำแบบนี้นี่
บอกนั่นนี่ก็กินละลายน้ำปลากินเลย
พักเยอะนะ เอาเข้ากับโตโตโอ้
เออแล้วกินหลายด้วย ถั่วเนี่ยเพิ่นชอบ
โอ้
แต่ต้องตำตอนร้อนๆนะถ้าตำเย็นเลย
บอกแล้วก็มันอุ่นๆจะหน่อยเย็นก็ยาก ฮ้อนก็ยาก
แซ่บบอก
ขึ้นเราก็ต้องไปออกเองมากมายเนาะ ตำมาเลย
แซ่บบอก
เขิน
กว่าถูกกว่าอยู่ประมาณ70 บาท
แต่เส้นมันบอกพัก
แล้วก็ส่วนหนึ่งกับฟืนไฟนั่นได้พอ ตีเครื่องอย่าง เวลาตีอะไรมันก็ใกล้เคียงกัน อยู่ที่ไฟตอนบีบ
บีบยากอยู่แล้วเนาะขอบคุณ มันก็จะเฮ็ดคือง่าย
ตอนนึ่งหัวข้าวปุ้นเนี่ยกันเนาะจำนวนความ ซุกของมันซุกจากเปอร์เซ็นต์
จ้าหัวข้าวปุ้นไปนั่งต้มหมูมันผักเอ็มงานบีบข้าวปุ้นไอ้อูเขานั่งแตงเขานั่งแพ็คแต่ อยู่โรงงานข้าวปุ้นจะขายเมื่อ
เข้าอยู่หมูค่อยสวย
พุงเสือ
เพราะเราเข้าใจว่าพี่ไก่กับอันเมาเล็กน้อยอะนะว่าอาหารทุกอย่างอะนะทุกอย่างแล้ว
ๆ
คอยใส่
จะหมดแล้วเอาเร็ว
พนมมือ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดก่อนแม่แล้ว
แต่ละ
หลังนั้นวันที่ปีใหม่เพื่อจะกินบริจาคข้าวปุ้นนะ
อาทิตย์นี้
ได้ เมื่องบแล้วปีนี้เมื่องบแล้ว ปีหน้าจะตั้งงบใหม่
เท่ากันด้วยเนี่ยนะเท่ากันเด้อ
กระเพาะเท่าเดิมนะแม่
สุดยอดโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
สุดามาในเจ้าเพชรเหรอ
พุงสวย
ไม่ได้รู้เลยนะเนี่ย
ตบมือให้ด้วยค่ะสุดยอด
เดี๋ยวทำอร่อยไหม อร่อยไหมคะ ทำไงสุดยอด เอาทำแบบนี้สิ
อร่อยมากอร่อยมาก
แม่